ว่าวันนี้เนี่ยนะคะ หัวข้อที่เราจะมาสนทนากันเนี่ยนะคะพี่ได้แปะป้ายเอาไว้ให้แล้วเลย เราจะมาโบกมือลาปัญหาวัยทำงานพี่กิตนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่อาจจะต้องขออนุญาตแนะนำพี่ข้างๆนะคะพี่กิตของพี่ลี่เนี่ยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวบางคนอาจจะแบบเพิ่งเคยผ่านเข้ามาในไลฟ์นะพี่กิตนะคะจบที่คณะวิศวกรรมไม่ใช่คณะวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์อาหาร
อุตสาหกรรมอาหาร
อ่า
นะคะจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีประสบการณ์การทำงานเนี่ยนะคะในวงการของอุตสาหกรรมอาหารเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนมผงเด็กนะคะ นมถั่วเหลืองนะคะ หรือว่าน้ำผลไม้นะคะ แล้วก็อุตสาหกรรมแปรรูปเนื้อสัตว์แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะ เราไม่ได้มาคุยเรื่องงานของพี่กิตหรอกค่ะ <laughs> นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องของปัญหาวัยทำงาน นะคะ แต่ว่าเป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะพี่กิตใช่นะคะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพเลย
ปัญหาเกี่ยวสุขภาพโอเค
คือแบบสำรวจออกมานะพี่กิตเนาะที่เขาบอกว่า คือวัยทำงานเนี่ยนะคะ มีปัญหาสุขภาพค่อนข้างเยอะมากเลยพี่กิต
ครับเออนะจริงๆอ่ะคนที่ตอบได้ดีนะคือคนที่ ปัจจุบันทำงานอยู่หรือจริงๆแล้วคืออดีตของการทำงานเนาะหรือแม้กระทั่งคนที่ผ่านวัยในการทำงานในยุคอดีตจนมาถึงทำงานในยุคปัจจุบันคือจริงๆอ่ะเขาเก็บสถิติมาเลยนะสำหรับคนที่อายุ15ถึง59เนี่ยนะครับก็คือว่าอดีตเนี่ยเวลาในการทำงานของเราเนี่ยนะครับจะใช้เวลาแค่6ถึง8ชั่วโมง
อืม ค่ะ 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 อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามีการแข่งขันทางด้านการตลาดแข่งขันกันทางด้านธุรกิจหรือว่าแข่งขันด้านต่างๆเนี่ยครับ
อ่า ค่ะ
ทำให้เวลาทำงานเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปนะครับก็คือจะเปลี่ยนไปเนี่ยจะทำงานอยู่ที่8ถึง เท่าไหร่รู้เปล่า
12ใช่ไหม
12 ชั่วโมงนะครับ
โอ้
นะครับซึ่งบวกกับสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาปัจจุบันก็คือปัญหาของการเดินทางไปทำงาน
ค่ะ อืมคือเดินทางรถติด
อ่า นะครับก็เดินทางไปทำงานปัจจุบันนะครับไม่รวมที่แบบว่ารถติดมากๆหรือว่าฝนตกรถติดเนี่ยนะครับอาจจะใช้เวลาเนี่ยอยู่บนท้องถนนเนี่ยนะครับบางคนเนี่ย3
ค่ะ ค่ะ
ถึง 4 ชั่วโมงนะพอมันใช้เวลากับการทำงานกับการเดินทางขนาดนี้
ค่ะ
เราอ่ะจะไม่เหลือเวลาแล้วในการพิถีพิถัน ต่อการดูแลตัวเอง
ตัวเองเออ
ต่อการดูแลสุขภาพนะครับต่อการเลือกอาหารการกิน
ค่ะ อืม
ออกกำลังกายอาจจะคือทำงานกลับมาเหนื่อยอ่ะ คือจริงๆตอนทำงานก็อาจจะเหนื่อยเนาะแต่เดินทางที่เหนื่อยมากเนี่ยกลับมารู้สึกว่าโอ้โห จะนั่งออกกำลังกายอีกเนี่ยก็ไม่ไหวแล้วทำให้มันก็เกิดภาวะร่างกายเนี่ยพังไปหมด
อืม อืมนะคะ
นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยครับด้วยทำงานเยอะด้วยเดินทางก็เหนื่อยนะครับมันก็เลยเกิดภาวะเรื่องหนึ่งก็คือภาวะการสะสมความเครียด
ค่ะ อืม เออ
เรื่องความเครียดเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ นอนไม่หลับ
นะคะนั่นคือแบบว่าสาเหตุใช่ไหมพี่กิต
นะครับ ใช่ใช่ใช่จุดเริ่มต้นเลย
นะคะ จุดเริ่มต้นเลยความเครียดการใช้เวลาในการทำงานที่มันยาวนานเกินไปใช่ไหมคะแล้ว
เออ ครับ ทุกวันนี้ผู้ประกอบการนะครับแต่ละที่เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่อง ความปลอดภัยอาชีวอนามัยของพนักงานนะครับซึ่งก็
ค่ะ ค่ะ
ทำได้ดีแต่สิ่งที่มันกลับกันนะครับก็คือว่าเขาพบว่าเรื่องที่เป็นอุบัติใหม่เกี่ยวกับโรคที่เกิดจากการทำงานที่มันทำให้เกิดโรคกลุ่มหนึ่งเนี่ยซึ่งเรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับก็คือโรค
เลยส่วน ค่ะ ค่ะ อืม
NCD นะครับ
กลายเป็นไอ้โรคที่แบบว่าอยู่ในมาตรการของกระทรวงแรงงานทำได้ดี่
ใช ใช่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 
ใช่ไหมใช่ไหมต้องพูดอย่างนี้แต่ว่าโรคที่มันไม่ได้ถูกควบคุมเนี่ย
ครับ
กลับแบบสูงขึ้นมากเลยก็คือ NCD ในวัยทำงาน
ที่เกิดจาก NCD คืออะไร
เอออ่ะพี่กิตมันมีโรคอะไรบ้าง
นะครับ NCD ก็คือ โรคที่นะครับไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค
ค่ะ
ก็คือเป็นโรคที่เกิดจาก พฤติกรรม
ค่ะ
หรือว่าเกิดจากที่เราอะนะครับใช้พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
อืม
นะครับก็เรื่องการกินเรื่องการอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นโรค
ค่ะ
เรื้อรังด้วย
ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างเช่นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดสมอง
อืม
นะครับสองคือโรคเบาหวาน
ค่ะ
สามก็คือความดันโลหิตสูง
สามโรคนี้เลยนะคะอ๋อ
นะครับที่เกิดขึ้นสูงมาก
ค่ะ
นะครับ
พี่กิตมีเล่าให้พี่ได้ฟังอยู่เรื่องหนึ่งนะคะก็คือบอกว่าตอนนี้นะคะในออฟฟิศเนี่ยนะคะหรือในโรงงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการตรวจสุขภาพใช่ไหมพี่กิต
ยา ใช่ก็คืออย่างที่บอกนะครับว่า
จะมีการ
ระบบเนี่ย
ค่ะ
ระบบเกี่ยวกับเรื่องการดูแล
ค่ะ
ด้านความปลอดภัยเนี่ยนะครับทำได้ดีอยู่แล้วนะครับการตรวจสุขภาพก็เป็นสวัสดิการอย่างหนึ่งที่ให้กับพนักงานเพื่อจะให้เป็นการ คือบอกว่าจะต้อง follow up ตัวเองยังไง
อืม
นะครับหรือ
ก็จะมีแบบว่าปัญหาที่ตอนนี้นะคะที่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่กำลังทำงานประจำอยู่เวลาตรวจเลือดเนี่ยอยู่ในวัยทำงานตั้งแต่อายุ15ถึง59เนี่ยนะคะ
อืม
เราเจอสิ่งเหล่านี้บ้างหรือไม่
ต้องบอกอย่างนี้ด้วย
ยังไงคะ
มันเป็นเรื่องที่เวลาที่เราจะได้ไอ้นี่มาได้สมุดพกก็คือสมุดของผลตรวจ
สมุดพกกันเหรอ
นะครับ แล้วเราก็จะลุ้นกันนี่ดูว่าจริงๆแล้วมันถ้าสมมุติคนที่เคยไม่โอเคก็จะรู้สึกว่าเนี่ยฉันพยายามมา1
ค่ะ เหรอ
ปี
อื
มันจะดีขึ้นหรือเปล่า
ม เออ
กับคนที่รู้สึกว่าฉันเนี่ย ไม่ค่อยดูแลตัวเองเลยปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยฉันทำงานหนักมากเลยพอทำงานหนักมากก็รู้สึกว่าเราจะต้องพลาดอะไรบางอย่างแน่เลยหรือคนที่รู้สึกว่าเนี่ยน้ำหนักมันขึ้นมามันจะมีผลอะไรกับร่างกายเราหรือเปล่า
เออ จะออกมาเป็นยังไง อืม อืมนั่นน่ะสิ
แต่เชื่ออย่างหนึ่งไหมว่าลุ้นแล้วพอผลออกมาเท่าไหร่แล้วนะจะกลัวกันอยู่แค่เดือน2เดือน2เดือนแล้วหลังจากนั้นเราก็จะประมาณว่ากลับสู่สภาพของปกติค่าที่เป็น
ค่ะ เหมือน
top ของการที่คน follow แล้วก็เจอประจำสำหรับ
เออยังไงคะ
วัยทำงานเนาะ
อืม
น้ำตาล
ค่ะ
น้ำตาลในเลือดสูงขึ้น
อืม
มันไตรกลีเซอไรด์เนาะแต่คนน่ะไม่ค่อยเข้าใจนะครับมักจะไปกลัวไตรกลีเซอไรด์มากเอ๊ะกลัวคอเลสเตอรอลมากกว่านะครับแต่จริงๆอ่ะที่กีจะบอกนะก็คือไตรกลีเซอไรด์อ่ะน่ากลัวกว่าคอเลสเตอรอลเยอะเลย
ค่ะ อืม ค่ะเออ อืม
นะครับแล้วก็ LDL
LDL
นะครับและก็อีกอันหนึ่งก็คือค่าเอนไซม์ตับ เพื่อจะดูว่าตับเราอ่ะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแล้วก็ค่าไต
อืม ค่ะอืม
ที่เป็นค่า
ค่าไต
standard นะในการดู
ค่าไตนี่ก็ตรวจเหรอคะ
ตรวจครับแต่อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ
ค่ะ ที่เดี๋ยว
ผลของเลือดในแง่ของ เม็ดเลือด เม็ดเลือดแดง
ค่ะพี่กิต
กับเม็ดเลือดแดงก็คือเขาเรียกว่าปริมาณของเม็ดเลือดแดงนะครับอย่างที่สองก็คือขนาดของเม็ดเลือดแดงครับพี่
เม็ดเลือดแดง
ปริมาณของเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นไปถึงว่าโอกาสของการที่จะเป็น โลหิตจาง
ค่ะ
เป็นยังไงนะครับกับขนาดของเม็ดเลือดแดงที่ผิดปกติซึ่งพอขนาดเม็ดเลือดแดงผิดปกติเนี่ยความสามารถในการที่จะขนส่งออกซิเจนเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำได้ตามปกตินะครับคนที่ตรวจสุขภาพก็คือวัยทำงานเนี่ยนะครับมีสถิติของการตรวจออกมาแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเม็ดเลือดแดงแล้ว 40-50% ในปัจจุบัน
อืม ค่ะ ค่ะอืม อืม ค่ะ ค่ะ ที่ผลมันออกมาแล้วว่าไม่ผ่านเกณฑ์
พอดูมาแล้วก็คืออุ๊ยเฮ้ยโลหิตจางโลหิตจางอะไรอย่างเงี้ยนะครับโลหิตจาง
อืมใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่แล้วชอบโทรมาปรึกษาเรื่องนี้แหละโลหิตจางโลหิตจางแต่อย่างนี้ยังเรียกว่าเรายังไม่โลหิตจางใช่ไหมคะพี่กิตมันยังเป็นภาวะชั่วคราว
เรื่องโลหิตจาง เข้าสู่ภาวะครับ
ใช่ไหมคะมันเป็นสัญญาณเตือน
จริงๆแล้วก็คือมันตกเกณฑ์แล้วแหละถ้าถามผมนะตรวจออกมาแล้วไม่เรียกสัญญาณเตือนแล้วครับ
อ๋อ เออ
ตรวจมาเจอเนี่ยต้องหมายความว่าเข้าสู่โหมดของการที่
<laughs> คือ อ๋อ อืม
จะต้องดูแลนะครับอย่างเร่งด่วนแล้ว
ค่ะ อืมเขามีเรื่องที่การที่บอกว่าสุขภาพเนี่ยนะคะในวัยทำงานในทศวรรษที่
21
21อ๋อมันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้าง
โอเคจะเห็นว่าโรคและอาการด้วยแล้วกันเนาะโรคและอาการในศตวรรษที่
เออ
21 นะครับอันดับหนึ่งเนี่ยคือการอ่อนเพลีย
ค่ะ โอ
นะครับ
้
แล้วก็มีปวดกล้ามเนื้อปวดหัวนอนไม่หลับ
อืมใจสั่น
ใจสั่นจริงๆแล้วก็คือเกิดจากการที่เราทำงานเยอะ
อ่อนเพลียโอ้
เราทำงานเยอะเราเหนื่อยกับการ
ปวดกล้ามเนื้อปวดหัวนอนไม่หลับใจสั่นแต่ใจสั่นนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจนะพี่กิตเนาะ
อะไรอย่างนี้มา นะครับก็อาจจะเป็นภาวะของ
เออ ความเครียดที่มันทำให้โอ้เนาะ
การเครียด ความเครียดจนเกินไปนะครับแล้วก็การนอนน้อยการพักผ่อนที่น้อย
เนาะ โอ้ที่มันลามไปจนถึงข้อ5เนอะพี่กิตเนาะแปลว่าพี่กิตเรื่องที่สำคัญเลยเนี่ยนะคะก็คือเรื่องอ่อนเพลียเนี่ยเรียกว่าเห็นชัดนะพี่กิตบางคนเนี่ยไม่รู้สาเหตุก็นึกว่านอนน้อยบางคนก็รู้สึกว่าเมื่อคืนหรือไม่ก็แบบพักผ่อนไม่เพียงพอหรือรู้สึกว่ามันมีความเครียดก็เลย
นะครับ มาเข้าคำว่าอ่อนเพลียกับอ่อนเพลียเรื้อรังก่อนนี่
อ้าวเหรอคะ
อ่อนเพลียเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะเกิดจากว่าวันนี้
เออค่ะ
เราอะเหนื่อยมาเลยอะ ทำงานเหนื่อยแล้วเมื่อคืนอะนอนน้อยด้วย
เออ ค่ะ อื
นะครับก็เลยไปทำงานตอนเช้านะ
ม ค่ะ
พอบ่ายก็เริ่มรู้สึกแบบ
เฮ้ย
อยากให้ถึงเวลาเลิกงานเร็วๆจัง
อืม
แล้วเดี๋ยวจะต้องเผชิญขับรถอีก3 ชั่วโมงถึงบ้านสงสัยกลับถึงบ้านสลบแล้วพอเรากลับมาปุ๊บเราได้นอนพักผ่อนทานอาหารนอนพักผ่อนตื่นมาตอนเช้าเราก็รู้สึกว่าดีขึ้น
ตามนะ ค่ะ
แล้วก็กลับไปอย่างนี้แล้วถ้าดีขึ้นจนรู้สึกว่าก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าอ่อนเพลีย
อื
แต่ถ้าอ่อนเพลียเรื้อรังหมายความว่าความรู้สึกว่าเราเหนื่อยเราล้าไม่หายสักทีใช่ไหมครับ
ม เออหมายความว่า ค่ะ
สถิติเขามีมาเลยนะครับบอกว่าทุกวันนี้วัยทำงานเนี่ยมีสถิติของคนที่เป็นโรคอ่อนเพลียเรื้อรังนะเป็นแล้วนะโรคอ่อนเขาใช้คำว่าโรคเลยนะลี่
อืม อืม ค่ะค่ะ
โรคอ่อนเพลียเรื้อรังแล้วเนี่ย 17.7% หรืออ่ะเกือบคิดว่า
ค่ะ
20% 5 คนมี1
อืม
5คนมี1 นะครับ
อืม
ซึ่งมันจะมีผลกับการทำงานคือประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยจะหายไป 54% โรคอ่อนเพลียเรื้อรังอ่ะจริงๆแล้วมันส่งผลไปถึงการอวัยวะทำงานแปรปรวน
ค่ะ ยังไงคะ อืม
นะครับนี่คือเรื่องน่ากลัวมากเลยนะครับ
โอ้ พี่กิตในเนี้ยเขามีพูดเลยนะคะว่าถ้าแบบเราเป็นแบบว่าผลกระทบต่อร่างกายเมื่อมีอาการอ่อนเพลียเรื้อรังเนี่ยนะคะมันส่งผลต่อตับนะคะหัวใจเต้นผิดปกติด้วยพี่กิตมีอาการ
ก็ตะกี้อันนี้ใจสั่นก็อาจจะมาเกิดจากเรื่องนี้แหละ
โอ้ใช่คอแห้งเจ็บคอง่ายนะคะหรือว่ามีการแบบหายใจ ระบบทางเดินหายใจอ่อนแอ ม้ามนะคะก็มีผลต่อภูมิคุ้มกันกระเพาะอาหารแปรปรวนไตเนี่ยนะคะก็มีอาการปัสสาวะบ่อยนะคะหรือว่ามีอาการไปจนถึงข้อมีอาการท้องผูกลำไส้แปรปรวนหูพี่กีดมันไปจนถึงตับอ่อนด้วยอ่ะ
ใหญ่เรื่องใหญ่นะ เรื่องใหญ่มากเขาเปรียบเทียบนะครับคือจริงๆนะอย่างนี้ต้องบอกก่อนบอกว่าตัวที่เป็นการแก้ปัญหาเริ่มต้นของคนที่มีปัญหาอ่อนเพลียเรื้อรังได้ดีที่สุดนะครับก็คือ
ค่ะ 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 คือ
วิตามิน B รวม
วิตามิน B เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการเขาเรียก active เนาะกระบวนการต่างๆหรือว่าการให้พลังงานในร่างกาย
ใช่ครับเราคิดว่าการเพลียแบบนี้นะครับเราหา
ค่ะ
กาแฟสักแก้วหนึ่งเราหาเครื่องดื่มหวานๆสักแก้วหนึ่งนะครับ
อืมแต่ก่อนเป็นมากเลยพี่กีดตอนกลางวันอ่ะอืมค่ะ
เราได้รู้ไหมว่าจริงๆพฤติกรรมทำอย่างนี้ดูเหมือนมันสดชื่น
ค่ะ
แต่ให้ดูเส้นกราฟสีแดงครับ
เส้นกราฟสีแดงนะคะ
มันจะสดชื่นได้เพียงแค่ชั่วคราวโดยส่วนใหญ่ถ้าโดยปกติมันจะแค่ 1-2 ชั่วโมง
ค่ะมันจะแบบพีคขึ้นมา 1-2 ชั่วโมงแล้วมันก็จะตก
หลังจากนั้น ใช่ แล้วหลังจากนั้นมันจะตกแล้วมันไม่ได้ตกธรรมดามันคือดิ่งลงไปเลย
ค่ะ ดิ่งเลยอ่ะ เหมือนร่วงเลยเนาะพี่กิตเนาะ
ใช่ใช่ใช่เรากลับมาดูกราฟสีเขียวกันข้างบน
อืม
นะครับถ้าเราอะทรีตตัวเองนะครับดูแลตัวเองและเข้าใจนะครับในการดูแลตัวเองเกี่ยวกับการที่เรามีอาการเพลียหรือว่าเราอยากจะสดชื่นยาวๆเนี่ยนะครับเราใช้วิตามิน
ค่ะ ค่ะ
B นะครับ เป็นตัวช่วยเราบอกว่าเราเข้าใจเรื่องนึงเกี่ยวกับวิตามินว่ามันเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำเนาะ
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเวลากินเข้าไปเนี่ยนะครับถ้าปริมาณที่มันเยอะร่างกายเราก็จะเดรนออกในช่วงเวลานั้นๆนะครับแล้วก็จริงๆอ่ะถ้าสมมุติว่าอยู่ในพวกเครื่องดื่มอ่ะมักจะเป็นจำนวนอ่ะปริมาณของที่แบบ ไม่เยอะอยู่แล้วก็คือจะค่อนข้างจะต่ำอยู่แล้วนะครับก็จะใช้แค่ชั่วคราวในระยะเวลาตอนนั้นเท่านั้นเองนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราเครียดเราเป็นคนนอนไม่หลับนะครับแปลว่าเรามีความเครียดสะสมเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาจะมีการใช้วิตามินมากกว่าวิตามิน B เนี่ยมากกว่าปกติเนี่ย
อืม
2-3 เท่าเนื่องจากว่าเขาจะต้องเอามาเร่งในการเผาผลาญเนี่ยให้เกิดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับก็เลยยิ่งทำให้เกิดภาวะการมีวิตามิน
ค่ะ อืม
B ในร่างกายไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าถ้าเครียดเยอะเนี่ยมีโอกาสเป็นโรคอ่อนเพลียเรื้อรังได้มากใช่ครับ
ปัญหาใหญ่ที่สุดเลยพี่กิตที่เกิดขึ้นในเรื่องราวที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ยคือ
ครับคือถ้าเอาจริงๆเลยนะใหญ่ที่สุดแล้วคือการขาดซึ่งโภชนาการของอาหารเช้า
เออ อืมก็คือไม่ค่อยทานอาหารเช้ากันเลย
คนไทยเราอ่ะ
อืม
ไม่กินอาหารเช้านะครับหรือพร่องซึ่งอาหารเช้าเนี่ยอยู่ตั้ง
ค่ะ
53%
คือ 53%เนี่ยเรียกว่า
ขาดอาหารเช้า
ไม่ทาน อาหารมื้อเช้า
ใช่นะครับ
อ่าค่ะรองลงมาก็คือมื้อกลางวันค่ะพี่กิต
ในขณะที่
29% และมื้อเย็นเนี่ย
29%
17%มื้อเย็นไม่ค่อยขาดหรอก
ทั้งที่มื้อเย็นเนี่ยเป็นมื้อที่ทำให้อ้วนเป็นมื้อที่ทำให้สุขภาพไม่ดีการข้ามอาหารมื้อเช้าเป็นบ่อกเกิดของโรคเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
โอ้ ค่ะ ค่ะ
โรค NCD ทั้งหลายเลยครับ
เออโรค NCD ทั้งหลายเลย
แต่หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่เรากินนะอาหารเช้าเนี่ยแต่เรากินประเภทอย่างนี้ครับก็บางทีเราก็รู้สึกว่าเรากินกาแฟ
ค่ะอ่าค่ะ ค่ะ อ่า ใช
นะครั่บแล้วเราก็กาแฟกับขนมปัง
ค่ะ
หรือเรารู้สึกว่าเราห่วงสุขภาพขึ้นมานิดนึงนะครับเราก็รีบๆหยิบผลไม้ขึ้นมาอีกสั้ก 2-3 ชิ้นนะครับหรือบางคนก็
โอ ใช่นะคะ คิดว่าน้ำผลไม้หนึ่งแก้ว
แต่ ใช่ก็คือจะมีวิตามินครบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับหรือบางทีเราก็บอกว่าเอ้ยเรากินนมกินไข่กินขนมปัง
เออ อย่างนั้น อ่าก็ยังดี
ได้โปรตีนเยอะมากเลย
ก็ยังพอได้
คือจริงๆแล้วนะครับนี่ถ้าสมมุติว่าเราเลือกบางอย่างออกมาทาน
ค่ะ โอ้
นะครับพร้อมกับการที่เป็นจานอาหารสุขภาพเนี่ยมันถือว่าโอเค
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าสมมติเอาจานในอุดมคติมาเทียบเนี่ยมีอันไหนเป็นอาหารเช้าไหมในเนี้ยไม่มีเลย
ค่ะ อืมใช่ใช่
ถูกไหมไม่มีเลยเนื่องจากว่าอาหารเช้าที่ดีคือหนึ่งนะควรจะมีแคลอรี่มากกว่า200กิโลแคลอรี่
อ่ะ ค่ะ อ่าต้องมีแคลอรี่นะคะมากกว่า200กิโลแคลอรี่
ควรจะอยู่ที่200ถึง400กิโลแคลอรี่ครับเพราะถ้ามากเกินไปก็มากไปนิดนึงครับอย่างที่2ครับควรมีสารอาหารเนี่ยนะครับที่เหมาะสมสมดุลนะครับก็คือ5หมู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ200 ถึง 400 มากไป ค่ะ ค่ะ อ่า
ไม่ว่าจะเป็นโปรต
โปรตีน
ีน คาร์โบไฮเดรตนะครับ
ค่ะ
วิตามินเกลือแร่แล้วก็ไขมันดี
ค่ะ ค่ะ ไขมันดีค่ะ
นะครับซึ่งจริงๆถ้าสมมุติว่ารีบมากนะผมต้องแนะนำอย่างนี้เรารีบมากเราไม่มีเวลาแล้วก็ลองหาเลือกนะครับในปริมาณที่ในผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารที่มีคุณภาพสูง
ค่ะ ก็คือ
ใช้เป็นอาหารเช้า
ให้เราเลือกหน่อยนะคะเลือกการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทดแทนมื้ออาหาร
อ่า ครับ
เท่าที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยนะคะเราเห็นแล้วเลยว่าปัญหาเนี่ยนะคะของการเกิดโรค NCD เนี่ยนะคะหรืออ่อนเพลียเรื้อรังด้วยเนี่ยนะคะที่ลามกันมาจนถึงตรงนี้ในวัยทำงานเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการที่เราเนี่ยมีเขาเรียกว่าความรู้ทางโภชนาการเนี่ยนะคะ
ครับอืม
น้อยหรือมีความไม่เข้าใจ
เออไม่เข้าใจวันนี้นะครับงานเนี่ยควรอยู่คู่กับสุขภาพที่ดีตลอดไป
แล้วก็ อืมจริงเลย
ไม่ใช่ว่าเรานะครับยกระดับของงานแต่เราไม่ยกระดับของการดูแลสุขภาพของเรานะครับเมื่อไหร่ก็ฝากนะครับว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องยากครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับถ้าสมมุติว่าเรานะครับมี personal trainer สักคนหนึ่งที่เราไว้ใจได้นะครับมีข้อมูลในการอ้างอิงนะครับว่าไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆนะครับแล้วก็พอเราเนี่ยได้รับข้อมูลแล้วเนี่ยนะครับถ้ามีโอกาสได้ลองแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมาะสมกับเรานะครับแล้วทำให้เราเนี่ยดีได้นะครับก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจในการที่จะเชื่อแล้วก็ดูแลตัวเองนะครับจากที่เขาแนะนำมานะครับก็คง
อืม อืมค่ะ มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์จริงๆนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเราเจอ personal trainer ที่ดีเนี่ยนะคะ
ครับ
อย่างหนึ่งเลยก็คือเรายังได้ความรู้จากเขาด้วย
ใช่ครับ
นะคะแล้วเราก็สามารถที่จะค้นคว้าความรู้เนี่ยนะคะในแบบว่าในสื่อต่างๆที่อย่างน้อยเนี่ยรีแนะนำว่าสื่อนั้นที่เราควรจะอ่านเนี่ยอาจจะเป็นสื่อจากมหิดลหรือว่าจุฬาหรือว่าคณะวิทยาศาสตร์อะไรอาหารต่างๆอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันจะเป็นข้อมูลที่ดีกว่านะพี่กิตเนาะที่เราจะเห็นเลยนะคะว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยนะคะตั้งแต่วัยทำงานเพื่อที่จะเตรียมสุขภาพที่ดีอย่างแรกก็คือให้สุขภาพเราเนี่ยดีไปพร้อมๆกับการทำงานที่ได้ประสิทธิภาพด้วย
อืม ครับ ใช่ครับ ครับ
นะคะเหมือนที่พี่กิตบอกก็คือยกระดับเนี่ยนะคะด้านสุขภาพด้วยเหมือนกับยกระดับประสิทธิภาพในการทำงานของคุณ
คือไม่มีความสำเร็จใดๆเนาะ
ค่ะ
มาชดเชยความล้มเหลวของสุขภาพได้
อืม
ไม่ว่าเราจะเก็บเกี่ยวความสำเร็จเนี่ยมามากแค่ไหนนะครับสุดท้ายถ้าเราไม่สามารถได้ใช้ความสำเร็จของตัวเองให้มีความสุขได้เนื่องจากอาจจะสุขภาพไม่ดีเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับว่าเราอะไม่ได้สำเร็จอย่างแท้จริงอย่างที่หนึ่งเนาะอย่างที่สองนะครับก็คือว่าถ้าสมมุติเรามองว่าในการดูแลสุขภาพเนี่ยมันมีหลายหลายอย่างนะครับก็อย่าคิดว่าอย่างใดอย่างหนึ่งมันชดเชยอีกอย่างหนึ่งได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ก็วันนี้เราคุยกันเรื่องราวของปัญหาของวัยทำงานถ้าเราตัดเรื่องนี้ได้นะคะรับประทานอาหารเช้ารับประทานอาหารครบทุกมื้อ ไม่เอาพวกผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่ามาโดบไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลหรืออะไรก็แล้วแต่ในระหว่างวันเนาะแล้วก็หาความรู้ทางโภชนาการให้กับตัวเราเองพี่นี่เชื่อว่านะคะเราจะยกระดับสุขภาพของเราได้อีกหนึ่งระดับเลยทีเดียวนะคะจะห่างไกลจากปัญหาต่างๆที่เมื่อกี้เราคุยกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตาม
ใช่ครับ
Modify by Cherry กันเอาไว้นะคะก็วันนี้เราสองคนนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามจนจบรายการนะคะ
ครับ
ถ้างั้นเราต้องแบบลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โอเคครับสวัสดีครั
ขอบคุณนะคะติดตามกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
บสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
I'm walking alone.